อาจารย์ชัยยันชัยพรเนี่ยอันนี้แนะนำนะใน Facebook อาจารย์ชัยยัน ชัยพรได้มีการ ไปดูช่องฟรานซ์24คุณปิยบุตรแสงกนกกุลที่ชอบยกเอาเรื่องการปฏิวัติฝรั่งเศส มากระทบชิ่งสถาบันกษัตริย์ในไทย แล้วสาวกเนี่ยบางคนเนี่ยล้ำเส้นกลายเป็นการไปจับจ้วงโดน112ไปแต่คุณปิยบุตรไม่โดนเนี่ย วันนี้อาจารย์ชัยยันชัยพร ได้เล่าถึงประวัติศาสตร์การปฏิรูปฝรั่งเศสการปฏิวัติฝรั่งเศสแต่ในอีกด้านหนึ่ง
ค่ะ
นะชี้อีกด้านหนึ่งเลยนะครับอาจารย์ชัยยันชัยพรเนี่ยได้มีการโพสต์ใน Facebook แชร์บทความซึ่งก็คือบทความอาจารย์ชัยยันเองนะฮะ อายุไขของรัฐธรรมนูญฉบับแรกในห้วงการปฏิวัติฝรั่งเศส เนี่ยเขียนเป็นบทความเลยนะฮะแล้วก็ยังมีการพูดถึงบทความพิเศษเพิ่มเติมมาอีกเป็นบทความที่เขียนก่อนหน้านี้ อันนี้คืออันล่าสุด อายุไข ของรัฐธรรมนูญฉบับแรกในห้วงการปฏิวัติฝรั่งเศส นะฮะแล้วถัดไปครับ บทความพิเศษเนี่ย10 สิงหา 1792 ถือเป็นการปฏิวัติฝรั่งเศสครั้งที่2ต่อจากการปฏิวัติเมื่อ14 กรกฎาคมปี 1989ปี 1789 14 กรกฎาคมนี้แล้วบังเอิญมากนะ คุณใหญ่
ค่ะ
เป็นวันก่อตั้งพรรคไทยรักไทยพอดีนะบังเอิญมากเลยนะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นการสิ้นสุดของสถาบันกษัตริย์ในฝรั่งเศสครั้งที่หนึ่งแต่ต่อมาปี 1814 มีการรื้อ ระบอบพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญกลับคืนสู่ฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่ง คือเวลาเราฟัง คุณปิยบุตรหรือใครพูดเนี่ยเราก็จะเผลอเข้าใจไปว่าโอ้โหฝรั่งเศส ลุกขึ้นมาปฏิวัติฝรั่งเศสและบ้านเมืองสงบสุขเรียบร้อยหมด
ค่ะ
ยั่งยืนสถาพรเจริญก้าวหน้ามาจนปัจจุบัน ไม่ใช่นะครับ ปฏิวัติฝรั่งเศสแล้วมีรัฐธรรมนูญฉบับแรก มีอายุไม่ถึงปี รัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
แล้วสุดท้ายหลังจากนั้นไอ้คนที่ลุกขึ้นมาปฏิวัติก็ฆ่ากันเอง
วุ่นวาย
วุ่นวายในบ้านเมือง
ค่ะ
จนถึงขนาดมีการรื้อระบอบกษัตริย์กลับขึ้นมาอีกครั้งปี 1814 ที่อาจารย์ชัยยันเนี่ย ได้มีการนำเสนอข้อมูลเพื่อตอกย้ำ
ค่ะ
ประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสไม่ได้มีมุมเดียว และ ล่าสุดอาจารย์ชัยยันเนี่ยพูดถึงข่าวของฝรั่งเศสทีนี้
ค่ะ
นะข่าวของฝรั่งเศสช่องฟรานซ์24 เพิ่งสัมภาษณ์ผู้แต่งหนังสือเรื่องนี้ไปตะกี้ครับนะหนังสือเรื่องนี้คืออะไร นี่ฉบับที่เห็นอยู่นี้
ค่ะ
The French Revolution นะ What Went Wrong นี่
อืม
อันนี้คือหนังสือที่ สตีเฟนคลาร์กเป็นคนแต่ง แล้วเขาเพิ่งไปออกรายการช่องฟรานซ์24 เมื่อวานนี้
ค่ะ
นะพูดถึงเรื่องนี้เลยนะ ความหมายคืออะไร คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการปฏิวัติฝรั่งเศสที่เกิดขึ้น มันเป็นประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นแล้วก็จริงนะแต่ มันเป็นการเดินผิดทางยังไงบ้าง
อืม
การปฏิวัติเพื่อที่ล้มล้างสถาบันกษัตริย์เนี่ย
ค่ะ
นะ ที่มีคนบางคนเอามาพยายามบอกว่าโอ้โหมันต้องแบบนี้ประชาธิปไตย แต่เขากำลังสรุปบทเรียนเองในฝรั่งเศส ว่ามันเป็นการ ทำให้เราเนี่ยเดินไปผิดทางอย่างไร ถ้าไปดูที่อาจารย์ชัยยันโพสต์อันนี้คือ ย่อของหนังสือเล่มนี้ นะไปดูที่อาจารย์ชัยยันโพสต์นะฮะ
ค่ะ
นะที่แนบหนังสือนี้ด้วยเอาขึ้นมาเต็มจอนะ พารากราฟสุดท้าย เห็นไหมฮะ The French Revolution and what went wrong looks at what went wrong and why France would be better off if they had kept their monarchy ความหมายคืออะไรความหมายคือ ถ้าหากเรารักษาระบบสมบูรณาสิทธิราชย์เอาไว้ในตอนนั้น นะฝรั่งเศสในวันนี้มันจะดีกว่าเดิม หรือไม่อย่างไร
ค่ะ
แล้วที่ผ่านมาในเดินผิดทิศผิดทางอย่างไร นี่แค่บทสรุปย่อนะย่อหน้าสุดท้ายนี่นะ อาจารย์ชยานบอกว่าเดี๋ยวจะไปเอาฉบับเต็มมาว่าเขาพูดยังไงเขาอภิปรายยังไงแล้วเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังอีก
ค่ะ
นะอันนี้รอเลยปูเสื่อรอเลยแล้วแน่นอนคุณปิยบุตรก็คงต้องมีประเด็นเอามา แลกเปลี่ยนกับอาจารย์ชัยยันอีกนะว่า
ค่ะ
นี่อีกการไปขุดเอาอีกด้านหนึ่งจากที่ถูกพูดแต่ด้านโอ้โหด้านงดงามแล้วก็โจมตีระบอบกษัตริย์นะแล้วก็ม็อบก็ไปโจมตีต่างๆนานาบัดนี้แม้กระทั่งประเทศที่ปฏิวัติฝรั่งเศส
สวยงามค่ะ ค่ะ
นะเขาก็เริ่มถกเถียงกันเรื่องนี้แล้ว นะวันนี้คุณหมอเหรียญทองแน่นหนาเนี่ย ประกาศใน Facebook นะครับ หลังจากที่มีประเด็นเรื่องม.112 ก็คือคุณอรรถวิทย์ สนับสนุนตั้งคณะกรรมการเพื่อกลั่นกรองการใช้มาตรา 112 แล้วก็เปิดเผยว่า กระทรวงยุติธรรมรับลูกแล้ว
ค่ะ
นายกเอาด้วยนะ ปรากฏว่าคุณหมอวรงค์ก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นด้วย
อืม
กฎหมายต้องเป็นกฎหมาย
ค่ะ
แล้วคำว่ากลั่นกรองเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ การกลั่นกรองมันต้องเป็นเรื่องพนักงานสอบสวนก็มีระบบของมันอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าสอบไม่มีมูลก็สั่งไม่ฟ้องไปอัยการอัยการเห็นว่าสำนวนไม่สมบูรณ์หรือเห็นว่าไม่ผิดก็สั่งไม่ฟ้องได้อยู่แล้ว
ค่ะ
การกลั่นกรองมันมีอยู่แล้วนะแต่ถ้ามีคณะกรรมการกลั่นกรองก็จะว่าทำตัวเป็นประหนึ่งศาลชั้นต้นเลย
อืม
คือเขี่ยไปเลยว่าใครไม่ต้องดำเนินคดีคนนี้ไม่ต้องดำเนินคดีคนนี้
ค่ะ
มีมุมสองมุมแล้วตอนนี้ คุณหมอเหรียญทองเนี่ยวันนี้ประกาศนะฮะ บอกว่าวันที่ 4 มกราคมคือวันนี้ จะนำสารเรื่องข้อเสนอขอให้คณะกรรมการตรวจสอบการดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการอภัยโทษ แก่นักโทษทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยนะครับ ตามที่มีการอ้างถึงเนี่ย จะได้ดำเนินการต่อนะฮะเนี่ยจะ นำ ไปให้กระทรวงยุติธรรมนะขอให้คณะกรรมการชุดที่ตรวจสอบนี่นะเสนอต่อนายกออกคำสั่งให้กระทรวงยุติธรรมชะลอการบริหารโทษเกี่ยวกับการอภัยโทษ อันนี้คือประเด็นเรื่องที่มีการตรวจสอบกันอยู่ก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะ และขอให้เสนอต่อนายกสนับสนุนให้มีคณะกรรมการประชาชนเพื่อตรวจสอบการอภัยโทษนักโทษคดีทุจริตประพฤติมิชอบนะ อันนี้คุณหมอเหรียญทองเนี่ย วันนี้จะมีความเคลื่อนไหวเรื่องกรณีอภัยโทษ
ค่ะ
ส่วนกรณีเรื่อง112เนี่ย ดร.ณัฐพรโตประยูร วันนี้ได้มีความเห็นนะ
ค่ะ
ดร.ณัฐพรว่าไงฮะ
ค่ะ นะคะท่านก็บอกว่าประเด็นสำคัญที่จะขอฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรีนักการเมืองและเจ้าหน้าที่ทุกท่านคดีที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับความไม่สงบนี้เป็นคดีเกี่ยวกับการล้มล้างการปกครองตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยซึ่งก็เป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงค่ะไม่ใช่คดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112แต่ความผิดคดี112เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นฉะนั้นจงเลิกใช้ความผิดมาตรา112มากล่าวอ้างดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบันถ้ายังมีจิตสำนึกเป็นคนไทยจงร่วมกันรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดินค่ะ
ครับ ครับ คือดร.ณัฐพรเนี่ยเกริ่นตั้งแต่ต้นเลยดร.ณัฐพรบอกว่ารัฐมนตรียุติธรรม
ค่ะ
นายกรัฐมนตรี ท่านกำลังแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
คดีที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีตำรวจทำหน้าที่ในการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเสนอความเห็นส่งพนักงานอัยการก็พิจารณากลั่นกรองว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องคดี ถ้าสั่งฟ้องก็ต้องส่งกลับมาให้ตำรวจพิจารณาถ้าเห็นด้วยก็ยุติ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เห็นด้วยทำความเห็นแย้งส่งอัยการสูงสุดพิจารณาถ้าอัยการสูงสุดเห็นด้วยส่งฟ้องศาล พิจารณาพิพากษาตามรัฐธรรมนูญและบทบัญญัติของกฎหมาย ศาลจะยกฟ้องหรือไม่ยกฟ้องนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งอีกต่างหากนะ ดร.ณัฐพรจึงบอกว่าไม่มีความจำเป็นใดๆที่รัฐจะตั้งคณะกรรมการนี้ขึ้นมาคือคณะกรรมการกลั่นกรอง112เนี่ย องค์ประกอบคณะกรรมการเป็นไปไม่ได้เพราะกรรมการจะให้มาจากศาลจากอัยการนะจะทำหน้าที่ยังไง
ค่ะ
ศาลอัยการมาเป็นกรรมการแล้วสุดท้ายพอกลั่นกรองคดีขึ้นไปแล้วเอาสมควรเห็นดำเนินคดีนะแล้วศาลอัยการก็จะมีบทบาทอีกอยู่แล้ว มันจะเป็นยังไงมันจะอีหลักอีเหลือยังไงบ้าง
ค่ะ
แต่ละคดีมีเอกสารพยานหลักฐานมากมายขนาดปัจจุบันพนักงานสอบสวนหลายร้อยคนคดียังไม่คืบหน้าไปไหนเลย นี่คือประเด็นความเห็นต่อ คณะกรรมการกลั่นกรอง
ค่ะ
แล้วประเด็นสำคัญที่อยากจะขอฝากท่านนายกนักการเมืองเจ้าหน้าที่ทุกๆคน ดร.ณัฐพรบอกว่าคดีที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับความไม่สงบนี้ เป็นคดีเกี่ยวกับการล้มล้างการปกครองตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยซึ่งเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงไม่ใช่ความผิดประมวลกฎหมายอาญา112 คดี112เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น นะฉะนั้นจงเลิกใช้ความผิดมาตรา112เอามาอ้าง ราวกับว่าคนเหล่านี้ถูกดำเนินคดีอย่างไม่เป็นธรรมนะ พูดแบบนี้ไม่ได้
ค่ะ
นี่อาจารย์ณัฐพรบอกนะประเด็นคือแกนนำม็อบ เวลาไปปราศัย เคยถูกยื่นแล้ว ว่าเป็นการใช้สิทธิ์ เกินเลยกว่าขอบเขตของรัฐธรรมนูญและเป็นการล้มล้างการปกครอง ทีนี้ไอ้ที่ปราศัยเนี่ยบางส่วน อาจารย์ณัฐพรเนี่ยเอาไปยื่นแล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก็คือ มีการจาบจ้วงสถาบันอ้างว่าเป็นการปฏิรูปสถาบันเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันแต่เนื้อหาในนั้นคือการล้มล้างการปกครอง
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นกฎหมายความมั่นคง เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาอ้างว่าการพูดถึงสถาบันบางส่วนต้องผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองก่อนพิจารณาก่อนฟ้องไม่ฟ้องดำเนินคดีไม่ดำเนินคดีคุณณัฐพรบอกว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้ไม่เห็นด้วยนะอันนี้คือคนที่ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญคราวที่แล้ว
ค่ะ
ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ฮะ เปิดประเด็นเดอะทรูธเนี่ยวันนี้โค้ดเลยดร.อานนท์เปิด6เหตุผลสวนอรรถวิทย์กรรมการกรองคดี112จะแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมอย่างนั้นหรือ ในเมเนเจอร์ออนไลน์เนี่ยลงบทความเต็มของอาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับ โดยเขียนบทความชื่อเรื่องว่าคณะกรรมการกลั่นกรองคดีมาตรา112จะเป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมหรือไม่
ค่ะ
นะอาจารย์อานนท์นี่แจกแจงรายละเอียดนะเป็นข้อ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  นะแล้วก็ไล่เรียงมาเลยตั้งแต่ข้อแรกไอ้แนวคิดเนี้ย นะไม่ได้ศึกษาข้อเท็จจริงในเชิงปฏิบัติ โดยมองว่าคดี112เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของคดีทางการเมือง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่คดีการเมืองเป็นคดีความมั่นคงเพราะฉะนั้นไม่สมควรใช้วิธีแก้ไขด้วยวิถีการเมือง ที่จะเอากรรมการมากลั่นกรองคดีฮะ
ค่ะ
ผิดฝาผิดตัวและจะดึงสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองโดยไม่จำเป็น ข้อ2องค์ประกอบความผิดกฎหมายอาญา112เนี่ยมันชัดเจนอยู่ในตัวเองของมันอยู่แล้ว ถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิดนะฮะ ว่าไปตามพยานหลักฐาน ประการที่3ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ก็เพิ่งเคยเห็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพดูหมิ่นข่มขู่อาฆาตมาตร้ายจาบจ้วงหยาบช้าหยาบคายมากถึงขนาดนี้ในยุคนี้ เพราะฉะนั้นถ้าวิพากษ์วิจารณ์แสดงความเห็นปกติ ไม่ได้มีการดำเนินการแบบนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วในทางปฏิบัติเนี่ยมีคดี112อีกมากมายที่ไม่มีคนไปดำเนินคดี
อืม
มีการกระทำที่เข้าข่ายจาบจ้วงล่วงละเมิดข่มขู่อาฆาตแต่ไม่มีคนไปดำเนินคดี นี่คือถ้าจะเอากันจริงๆเนี่ยอาจารย์อานนท์บอก และประการที่4มาตรา112 113 116เป็นคดีเกี่ยวข้องกับความมั่นคงเนี่ยแม้จะมีผู้ไปร้องหรือไปแจ้งความ แต่พนักงานสอบสวน ไม่สามารถตัดสินใจดำเนินการได้โดยฉับพลันโดยคิดอยากจะแกล้งใครก็ทำได้ไม่ใช่
ค่ะ
ต้องมีการกลั่นกรองอยู่แล้วโดยคณะกรรมการคดีความมั่นคงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
โอ้ยนี่ข้อมูลใหม่นะฮะ
ค่ะ
บางท่านอาจจะยังไม่ทราบ มีคณะกรรมการกลั่นกรอง ก็คือคณะกรรมการคดีความมั่นคงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทุกคดีต้องมาที่ปทุมวันหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนตัดสินว่ารับหรือไม่รับดำเนินคดี เพราะฉะนั้นถ้าไปตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองคดีมาตรา112ตามแบบที่คุณสมศักดิ์เทพสุทิน ได้ชี้แจงเนี่ยแล้วคุณอรรถวิทย์บอกว่าเนี่ยนายกเอาด้วยแล้วเนี่ยมันจะไปซ้ำซ้อนกับงานของคณะกรรมการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะแล้วประการที่5อาจารย์อานนท์บอกว่าเมื่อไปพิจารณาที่มาของคณะกรรมการกลั่นกรองคดี112พบว่ามาจากผู้ทรงคุณวุฒิสายรัฐศาสตร์และสายนิติศาสตร์อย่างละ2คนตัวแทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ1ตัวแทนจากสำนักงานอัยการสูงสุด1ตัวแทนจากศาลฎีกา1กรณีแบบนี้นี่อาจารย์อานนท์บอกว่า หากกรรมการที่แต่งตั้ง นะ หรือสรรหาเนี่ยไปในทางปฏิกษัตริย์นิยมคือเกิดไปเอานักวิชาการสายที่โจมตีสายล้มเจ้า
ค่ะ
นะ แล้วถ้าแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น ก็เท่ากับว่าสกัดหมดเลยเปิดไฟเขียวหมดเลยให้คน
อืม
ข่มขู่อาฆาตมาร้ายโจมตีสถาบันก็ได้
ค่ะ
นะแล้ว กรณีการพิจารณาเนี่ยการตัดสินของศาลเนี่ยท่านก็ดูที่เจตนา แต่คณะกรรมการนี้จะมาด่วนวินิจฉัยก่อนเนี่ย มันเหมาะสมไหมมันชอบธรรมไหมพูดง่ายๆนะและประการสุดท้าย องค์ประกอบของคณะกรรมการซึ่งมีผู้แทนจากศาลฎีกาเนี่ยเป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมโดยฝ่ายบริหาร
ค่ะ
อันนี้อย่างย่อๆนะครับใครสนใจอ่านฉบับเต็มเนี่ยเข้าไปอ่านได้ใน Manager ออนไลน์หรือใน Facebook ของอาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะฮะ
ค่ะ
แล้วหมอวรงค์ก็ออกมาค้านอย่างที่เป็นข่าวไปแล้วนะฮะคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีนี่โพสต์ Facebook
ค่ะ
นะฮะว่ามีระบบการถ่วงดุลอยู่แล้วตำรวจอัยการศาลนะฮะ สำคัญก็คือข้อสุดท้ายที่คุณหมอวรงค์โพสต์
ค่ะ
ขณะนี้ยังมีความพยายามทำลายสถาบัน ขนาดผู้สมัครรับเลือกตั้งสสยังพยายามแซะ การตั้งกรรมการจึงเหมือนให้ท้าย ยิ่งทำให้กลุ่มคนเหล่านี้ไม่เกรงกลัวกฎหมาย ผมและไทยภักดียืนยันคัดค้านแนวคิดการตั้งกรรมการชุดนี้ กฎหมายไม่เคยรังแกใครมีแต่คนที่ท้าทายกฎหมายขอให้ใช้ระบบนิติรัฐอย่างเข้มงวดตรงไปตรงมาเพื่อจรรโลงระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้คงอยู่ต่อไป
ค่ะ
อันนี้กลายมาเป็นประเด็นที่มีความเห็นแตกเป็นสองฝ่ายนะว่าควรมีกรรมการชุดนี้หรือไม่นะครับ